ผม
ภาวุฒิคะ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ปิดท้าย
อ่า ปิดท้ายเบรกนี้เราไปของงานสู้ชนะความจนกันหน่อย นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะ
ใช่ค่ะ ดร.กิตติสัจจาวัฒนาเขาบอกเป็นผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่นะคะหรือเรียกย่อๆว่าบพทอยู่สังกัดกระทรวงอวอืม
ครับ ใช่ครับก็จะมีงานสัมมนาสู้ชนะความจนครั้งที่สองครับที่จะจัดที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าวเพราะว่ามันมีฐานข้อมูลครัวเรือนยากจนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้โห คนจนของเราเนี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะฮะ
จริงๆอันนี้เป็นฐานข้อมูลไปทำนโยบายแก้เขาเรียกว่าได้แก้แก้ในส่วนของกระทรวงการคลังได้นะแก้ปัญหาเรื่องหนี้เขาบอกว่ารายงานวิจัยข้อมูลความยากจน
ใช่ ใช่ฮะ ใช่
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากอะไรรู้ไหม
อืม
ขาดเงินออมรายได้ไม่พอ
ลองลงมาคือรายได้ไม่พอรายจ่าย
ใช่
ครับ
ปัญหาหนี้สิน
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขายที่ดินทำกิน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ขาดทักษะอาชีพสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ขาดที่ดินทำกิน ครับ
เอาข้อมูลตรงนี้เป็นเบสนะคะแล้วก็ไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดน่าจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนที่กำลังเป็นโจทย์ใหญ่ของกระทรวงการคลังกับรัฐบาลอยู่ได้นะ
ใช่ฮะ ครับ เพราะว่าเขาจะจัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือเอาไอ้ตัว
อืม
ฐานข้อมูลจากงานวิจัยที่ว่านี่แหละ
ข้อมูล ค่ะ
ไปทำเป็นโมเดลแล้วก็ผลักดันเสนอไปยังรัฐบาลต่างๆเพราะว่าเขาทำออกมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีทั้งโมเดลแก้จนมีเรื่องการจัดการพื้นที่ในชุมชนการจัดตั้งกองทุนต่างๆศูนย์วิจัยการแก้ปัญหาความยากจนต่างๆเขาทำขึ้นมาหมดแล้ว
แสดงว่าเขาตั้งฐานข้อมูลตรงนี้แล้วเดี๋ยวรอแค่เพียงแต่เสนอให้กับรัฐบาลนายกคุณอนุทินไปดำเนินการต่อเขาบอกว่ามีสิบประการแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาไปเช็คมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับ
ในสิบนโยบายที่จะขับเคลื่อนเสนอโดยบพทเนี่ยมันจะตอบโจทย์ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลคุณอนุทินที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้
สี่นโยบายหลัก
ที่ยังไม่ใช่นโยบายแถลงต่อรัฐสภานะเป็นนโยบายที่เป็นกรอบกว้างๆสี่ข้อที่จะต้องขับเคลื่อนแล้วก็ทำทันที
ใช่ครับใช่ อืม ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบโจทย์นะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่าจะ action กันอย่างไรนะคะแต่ดูแล้วน่าจะสอดคล้องกับการแก้ปัญหาของรัฐบาลได้
ครับ
พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อค่ะ